สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้วันที่8ครับ ปูทางใหม่แล้วครับ ฝนตกทุกวันเลย นับหนึ่งใหม่ นะ ลุยลุย มาเลยมาเลย บอกสิบล้อมานี่เด้อ ปูทางใหม่ครับ ได้บนนอนี่ น่าจะได้นะดินแห้งดินนี่ เดี๋ยวครับจะไล่เก็บทางนี้ให้หมดเลยครับ ไม่เก็บไว้แล้ว ในก้น โอ้นี่ เราทำอะไรกันเอาดูเอาครับ จักแบบใดกันดอกนี่ เอาทางนู้นแบบไหนนะ จานชูไม่อยู่หัวเรือใหญ่ ดูเอา แต่ก็ได้อยู่ครับแบบนี้ดีๆเขาเกาพี่น้องเขาเกาดึงสโลปง่ายๆเลย พี่ให้วิ่งบนดินดานเลยเด้อนี่ เดี๋ยวบอกลุงก่อน ลุง เปิดอย่างนี้เลย ขี่หลังเสือไปเลยนี่ จะได้ไม่ลื่น นี่มาเริ่มนี่เริ่มนี่เริ่มจับมุมเนี่ย ทางเนี้ย ทางนี้นี่ แบบใดเรานี่ <laughs> แบบใดวะ โค้งนี่ไปนี่ ไปนู่น เอา แบบใดน้อลุงนี่ เจาะเล็กเด้อ ระวังเปียกเด้อ เปียกไหมน่ะ ฟันผุหมดแล้วครับ ฟันผุหมดแล้ว เดี๋ยวให้10 ล้อลงไปเอาข้างล่างนู่น ปุ่น ไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวบอก10 ล้อลงไปเอาข้างล่าง เว้ย เจ้าลงไปเอาคันพุ่นเด้อ ครับเอาคันพุ่นพวกล้อเอาทางนี้ เฮ้ยมาหกล้อมา ไม่ต้องลีลาวิ่งเลย เออลงไป ขึ้นไหวไหมนี่ลุง เอาดีนะ <laughs> นี่มันจะจมตรงนี้วะนี่ เอาพี่น้องเอา แบบไหนเอา ให้10 ล้อลงไปเอาข้างล่างครับ6 ล้อเอาด้านบนทางนี้นี่6 ล้อเอาคันนี้ จันนองจัดเต็มครับ เบียดฝั่งนี้เด้อนี่เบียดฝั่งนี้เด้อนี่ทางนี้มันแน่นนี่ เออ เอา แบบไหนนี่เอา รอดบ่คันนี้รอดบ่เอา คันแรกเอา
พี่ครับ
ว่า
ทำไมรถผมมันได้ยินเสียงกระบอกตัวบนอ่ะ
จาระบีมันขาด
ผมอาจจนปลิ้นแล้วพี่
ไอ้บางที่มันเข้าไม่ถึงไงเดี๋ยวมันก็หาย เทฝั่งนู้นเด้อ ฝั่งนู้น แล้ว โบกเทฝั่งนู้น เอารถไถไปนู่นเลย โอ้ดินเนี่ย ขึ้นไหวไหมกับทางใหม่เนี่ยเอาเฮ้ย เอ็งมานี่ทางมันอยู่ฝั่งนี้เอ็งมาอยู่นี่ เออ ทางแข็งมันอยู่ฝั่งนี้ เอ้ย หมดแรง เอา ทางใหม่อยู่ครับ นี่เด้อแบบนี้เด้อ โอ้ย โอ้ยหมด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  หมด เจอกันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ <laughs> เอา ถอยไปถอยไป เอา เยี่ยมแน่กระเร่งเยี่ยมแน่ เยี่ยม โอ้ ปิดแอร์ปิดแอร์ปิดแอร์ ปิดแอร์ปิดแอร์ ปิดแอร์ปิดแอร์ ไอ้ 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 โอ้ <laughs> เอาถอยถอย ไอ้ต้องรอให้เขาวิ่งให้แน่นก่อน คันนี้มันไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ เอ้ย เอา เอ้ย เอา เหยียบ เหยียบ ไปแล้ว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 เหยียบเหยียบ เหยียบ เหยียบ โอ้ โอ้ โอ้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตางมันยังไม่แน่นครับ